ออมมีเรื่องจะเล่าให้ฟังนะคะ คือเมื่อตอนออมอยู่มัธยมต้นอะออมไปขอนแก่นไปบ้านไปบ้านยายใช่ไหมคะ แล้วคราวเนี้ย ตรงข้างบ้านยายอะมันจะมีหนังสือที่เต็มไปด้วยดินเลย แบบว่าเหมือนเหมือนมันตกแล้วดินมันกลบแล้วมันนานแล้วอะแล้วเนี่ยออมอะไปเจอเว้ยออมก็เลยไปแซะแซะดูด้วยความอยากรู้ว่ามันคืออะไร ทีนี้ออมก็ได้มาละ ดึง มันเขียนว่าทะลึ่งท็อปหนึ่งร้อยอะจริงๆแล้วเล่มเนี้ยออมอ่านมาจนครบแล้วนะแล้วมันแบบสนุกสนุกมากมันเป็นแบบเกรียนๆทะลึ่งทะลึ่งติด top อันดับนะคือเล่มเนี้ยพอออมเจอที่ขอนแก่นใช่ปะออมก็ตั้งใจอ่านมากอะเป็นจริงเป็นจังอะแบบยายอะไม่เคยเจอออมแบบตั้งใจอ่านอย่างเงี้ยก็คือถึงเวลากินข้าวเงี้ยไม่อ่านเอ้ยถึงเวลากินข้าวเงี้ยไม่กินจ้านั่งอ่านหนังสือ ก็คือตอนที่เราอ่านอะเราไม่ได้เปิดแบบนี้นะ คือเราจะหาหาผ้าหาอะไรอะมาปิดหน้าปกด้วยเขินผู้ใหญ่เขาแล้วทีนี้ ยายก็บอกว่า ฮะทีนี้ยายก็พูดแล้วคือเราไม่ยอมไปกินข้าวจะพูดว่าหาหาอ่านแต่หนังสือเขาปลากับว่ากินพะนะเพื่อนว่าก็เลยก็เลยรีบปิดหนังสือแล้วก็รีบไปกิน แล้วก็เพื่อรีบมาอ่านหนังสือเล่มนี้ต่อ ก็คือถ้ามันได้อ่านแล้วอะมันหยุดไม่ลงเว้ยมันเพลินมากแล้วมันก็สนุกมากแล้วมันก็น่าติดตามในตอนต่อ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 ไปมาก มันสามารถฆ่าเวลาว่างๆได้เลยนะ ถ้าแบบใครเหงาเหงาหรือเบื่อเบื่อหยิบเล่มนี้มาอ่านนะคือ คือโอเคอะ <laughs> มันสนุกจริงๆค่ะ